สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับแกรนด์แคนยอนชลบุรีนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในซอยคีรีนคร ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ เดิมที่แห่งนี้เป็นเหมืองเก่าที่ถูกทิ้งร้าง และก็อยู่ใกล้กับถนนเลียบทางรถไฟนะครับ โดยความเป็นมาของแกรนด์แคนยอนหรือเหมืองร้างแห่งนี้นะครับ เริ่มมาตั้งแต่อดีตนะครับ ก็คือตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยนะครับ ประกอบอาชีพทำหิน ตีหินขายให้กับผู้รับเหมา ทำถนนหนทางนะครับ โดย ใช้มือตีนะครับสมัยก่อน เพราะว่าในสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องมือช่วยทุ่นแรงนะครับ จนมีการพัฒนามาเรื่อยๆสู่คนรุ่นหลังก็ได้นำเครื่องมือเครื่องจักรกลเข้ามาใช้ จนกลาย เป็นการทำเหมืองหินในต่อมานะครับ และก็ได้ขอซื้อที่ดินแถวๆนั้นนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่มีโฉนดจากชาวบ้านแถบนั้นที่ทำไร่มันไร่สับปะรด ก็เลยกลายเป็นบ่อหินที่มีความกว้างและลึกมาก สาเหตุนี้ทำให้บ่อน้ำที่นี่นะครับ จึงมีสีเขียวมรกตสวยงามเนื่องจากพื้นดินข้างล่างนะครับเป็น หิน สีน้ำก็จะเปลี่ยนไปตามภูมิอากาศ บางครั้งน้ำมีสีเขียว คล้ายสีเขียวมรกตเลยนะครับ บางครั้งก็เป็นสีทึบๆ ประกอบกับพื้นด้านล่างที่ตรงนี้นะครับมีตาน้ำ และช่วงหน้าฝนที่ฝนตกลงมา จึงทำให้มีน้ำในบ่อตลอดเวลานะครับ น้ำไม่เคยแห้งนะครับที่ตรงนี้ รวมระยะเวลาจากอดีตสู่ปัจจุบันนี้ ก็ร่วมมาประมาณ100 กว่าปีแล้วนะครับ ก็และตอนนี้นะครับก็ได้เลิกทำเหมืองหินแล้ว จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่มีคนมาถ่ายรูปชมความงดงามของเหมืองร้างแห่งนี้นะครับ แกรนด์แคนยอนชลบุรีมีความสวยงามทางธรณีวิทยาที่เหมาะกับการหามุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ตามสไตล์ของแต่ละคนแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่ควรระวังเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามีแนวรั้วกันตกอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ครอบคลุมทั้งหมดของพื้นที่นะครับหากใครมาเที่ยวที่แห่งนี้ก็ขอให้มา อยู่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า มีคนเล่านะครับมีคนแก่แถวนี้เล่าว่ามีคนเคยตกลงไปนะครับ แล้วก็ในน้ำด้านล่างนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ก็เคยออกข่าว มีคนถ่ายรูปเจอจระเข้ว่ายน้ำอยู่ด้านล่างนะครับแต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่จระเข้นะครับ เป็นแค่ตัวเงินตัวทองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ก็ คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หากใครอยู่ ได้ผ่านมาแถบนี้นะครับ แถบอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ หรือว่าคนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ยังไม่เคยไปก็มาลองชมความสวยงามกันได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้เพื่อนๆกดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสผมไปสถานที่ใหม่ๆเจอแหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่ๆก็ อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็จะได้พบกับคลิปใหม่ๆของคนรักเกษตรในครั้งต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปกันก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ